หลอนทั้งเที่ยวบินมีท้อง 5 เดือนไม่รู้ผัวที่นั่งมาด้วยกันดับสลดบนเครื่องช็อกหนักทำใจไม่ได้เผยสาเหตุ ความเศร้าหนักกระชากใจผู้โดยสารทั้งหลายเมื่อเหตุการณ์ลึกลับเกิดขึ้นบนเที่ยวบิน FR 8780 ของสายการบินไรอันแอร์ที่มีผลทำให้ชีวิตของนายจูเซปเป สติโลวาที่คุณพ่อวัย 33 ปีเสียไปในอีกทีเดียวกันกับความเศร้าของภรรยาที่อยู่ท้องได้ 5 เดือน ซึ่งไม่ทราบว่าคุณสามีมีส่วนร่วมในเหตุการณ์นี้หรือไม่เมื่อเครื่องลงจอดที่สนามบินเขตอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีและสภานิติบัญญัติของเมืองได้เริ่มต้นการสืบสวนเหตุการณ์นี้ แฝงอยู่ในความเศร้าสุดขึ้นและความกังวลอันลึกซึ้งของภรรยาที่อยู่ท้อง 5 เดือนต่อหน้าการเสียชีวิตของสามีที่ไม่รู้ข้อมูลที่เข้ามาทำให้เธอตกใจหนักรุนแรงขนาดที่ไม่สามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ โดยปกติที่มาของความเศร้านี้ก็ยังคงเป็นปริศนาและสร้างความสงสัยในใจของผู้คนมากมาย ตามรายงานที่ได้รับนายสติโลจากความรู้สึกไม่สบายในขณะขึ้นเครื่องและกลับสู่ความตายหลังจากเพิ่มอาการหัวใจวายทำให้หวาดระแวงและคาดคิดว่าอาจมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพที่ไม่ดีก่อนหน้านี้เป็นที่เสียดายอย่างยิ่งที่คุณสามีเสียชีวิตในอายุที่ยังเยาว์อยู่และฝ่ายยอคู่สามีภรรยาก็ต้องพบเหตุการณ์ที่ไม่สมควรเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่สุดฝันของชีวิตการเตรียมตัวให้เป็นพ่อแม่ครั้งแรกก่อนที่เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นก็เพิ่มเสียงร้องไห้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด แม้เหตุการณ์นี้จะเป็นความเศร้าที่ยากที่จะทำใจได้แต่ความเชื่อมั่นและการสนับสนุนจากครอบครัวและเพื่อนอนอในชุมชนก็เป็นแรงบันดาลใจให้ภรรยาของนายสติโลก้าวข้ามความเศร้าและทำให้เธอรู้สึกมั่นใจในการดำเนินชีวิตต่อไปในอนาคตที่หวานกว่าเมื่อความรักและความเข้าใจมีอยู่ในครอบครัว การสูญเสียคุณสามีในวัยที่ยังเยาว์และเรื่องราวนี้ ที่เป็นที่เจ็บปวดของงอภรรยาที่กำลังใฝ่ฝันเรื่องครอบครัวที่ดีที่สุดต้องเป็นเรื่องที่ตระหนักถึงความอ่อนไหวและความสำคัญของชีวิตมากที่สุดและให้เราเตรียมตัวพร้อมรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่ว่าจะเป็นความสูญเสียหรือความท้าทายใดๆ ก็ตาม